เนื่องในวันมะเร็งโลก 2568 ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับมูลนิธิรักษ์ตับ จัดงาน Voice of Liver ครั้งที่ 4 ภายใต้แนวคิด United by Unique Against Cancer Better Treatment for Better Living พร้อมผนึกภาครัฐ แพทย์และผู้ป่วย เพื่อสร้างความตระหนักรู้และขับเคลื่อนการเข้าถึงยานวัตกรรมสำหรับผู้ป่วยมะเร็งตับระยะลุกลาม
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่เรา ให้ความสำคัญกับโรคมะเร็งนะครับ โรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่คุกคาม สุขภาพ และชีวิตของคนไทยนะครับเพราะว่าการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยจะต้อง เริ่มตั้งแต่การคัดกรอง การป้องกัน การรักษา ซึ่ง วิธีการต่างๆในปัจจุบันนี้ก็มีความก้าวหน้าไปมาก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเองนะครับก็มี การที่จะให้แนวทางที่จะทำให้เกิดการดูแลรักษาโรคมะเร็งให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยได้รับความ สะดวกและการรักษา ได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับ
อย่างที่นำเรียนนะครับว่าการป้องกันเนี่ยสำคัญกว่านะครับตอนนี้ทางกระทรวงได้ดำเนินการคัดกรองโดยเฉพาะเรื่องมะเร็งตับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบ B เชื้อไวรัสตับอักเสบ C ปีที่ผ่านมาปี 67 เนี่ยเราคัดกรองไปประมาณสัก 3-4 ล้านรายแล้วก็เราพบผู้ป่วยระยะเริ่มต้นแรกๆได้หลายรายซึ่งถ้าเราป้องกันตรงนี้ได้ต่อไปเขาก็จะได้ไม่เกิดมะเร็งในระยะต่อไปซึ่งตรงนี้จะช่วยประหยัดงบประมาณได้จำนวนมากเลยครับ